ครับเมนูยุคโควิดครับอาหารตามฤดูครับ ก็คือวันนี้จะมาทำน้ำพริกผัดหรือว่า ภาษาใต้ก็เรียกน้ำชุบผัดครับ ก็มีมะขาม พริกขี้หนู สด แล้วก็มีหัวหอมมีกระเทียม มีน้ำตาลนิดหน่อยมีเกยหรือว่ากะปิ มีเกลือ มี น้ำตาลปี๊บ มีน้ำปลา แล้วก็มีหมูสับครับ ขั้นตอนต่อไปไปชมกันเลยครับ นำมะขามใส่ในครกซ่องกำมือนะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้ มะขามเป็นสีดำนะครับ พริกขี้หนูสดใส่ตามพอใจนะครับจอบเป็ดใส่ให้มากเข้าไป สอบหน่อยก็ใส่ตามพอดีนะครับ ครับแล้วใส่หัวเทียมลงไป ประมาณสัก20หัวเล็กนะครับแล้วก็ตามด้วยหัวหอมประมาณ2หัว หลังจากนั้นติ้มให้เข้ากันนะครับ ติ้มให้พอประมาณให้หัวหอมกับหัวเทียมละลาย แล้วก็หลังจากนั้นใส่เกยไป1ช้อน โตใหญ่ๆ หลังจากนั้นก็ใส่ น้ำตาลปี๊บไปนะครับประมาณ1ชวัก อันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปปรุงก็ตอนผัดในกระทะอีกทีนะครับ หลังจากนั้นก็ กวนๆให้มันเข้ากัน กวนแล้วก็ตำกวนแล้วก็ตำนะครับไม่ใช่กวนอย่างเดียว
เดี๋ยวไม่ซับ
แล้วก็ตามด้วยหมูครับ ซ่องกำมือ พอดีพอดี แล้วก็คนหมูกับ เครื่องที่ตำไว้ให้เข้ากัน นะครับแล้วก็เตรียมนำลงกระทะ อย่าให้ไฟแรงเกินครับ ผัดไปจนกว่าเครื่องทั้งหมดเนื้อหมูแล้วก็เครื่องจะแห้งนะครับ ใส่น้ำปลาไปนิดนึงครับอ๋อ นี่ ผัดให้มัน แห้งเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆ ใจรมๆ
เปรี้ยวติ๊ดๆนั่นแหละมันไม่ได้
ถ้าเปรี้ยวหมากแรงก็ได้น้ำปลาน้อยๆแล้วก็ได้น้ำตาล น้อยๆ เอากับตอนนี้เนี่ยผัดกันมานี่ได้ ประมาณนี้น่าจะได้แล้วครับนะ อาหารนี้เก็บไว้ในนั่นนะครับกินไม่หมดเจตัวเย็นไว้ ว้าวช่วยเลย ตักให้ด้วย หน้าตาจะออกประมาณนี้นะครับ แล้วกลิ่นไม่ต้องห่วงครับหอมจุ้ยเลย ยี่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  ยี่ยี่ ตักกินปุ๊บ ร้อนร้อน